เปิดครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้เชฟ เมนูอะไรดีคะวันนี้
ต้มยำปลาทูค่ะ
โอเคอาเชฟเตรียมของก่อน นี่คือ เห็ดฟางจุกๆ โอ
ไม่สวยหรอ้ ยังมีอีกนะ
นี่คือล้นหม้อเลยอ่ะ นี่คือเครื่องที่เชฟเราเตรียมมานะคะ นี่อะไรอ่ะ นี่ น้องปลา
นางเอกของเรา หั่นเลย
เตรียมน้ำมะนาวก่อนเลยนะคะ สักกี่ลูกได้อ่ะ
เนี่ยหมดเนี่ยประมาณสาม
สามลูก
สามลูก ขมมากค่ะ ไม่ได้มีที่บีบมัน เครื่องต้มยำมันออกมา
กระเด็นใส่มือเว้ย
อ๋อ
<laughs>
ชอบให้น้ำสมุนไพรมันออก ปลาทู ค่อยๆใส่ ยัง
จะพอไหมคะ จุกจุก
ร้อนพอ
เพิ่มความ คลุกคลิกอะไรไม่รู้ใส่มันเพื่อความอะไรไม่รู้
ซีอิ๊วขาวเพื่อความนัว ว้าวว้าว
เยอะจัง
ฟางว้าว ใส่
เขาไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้ เลิศด้วยเลิศด้วย เป็นไง
อืมก็โอเคนะครับยอ ใส่อยู่ด้วย
เตรียมไว้ก่อน อ๋อ เข้าใจว่าโรยข้างบน
มันเดี๋ยวมันมีโรยข้างบนด้วย
อ๋อ บางใส่พริกลงไป
รสใบกะเพราค่ะ แล้วก็
ว้าว
ยำเห็ด
อันนี้คือเมนูอะไรนะ
ต้มยำเห็ดใส่ปลาทูค่ะ
ไม่ใช่ปลาทูใส่เห็ดแล้วนะ ไหนปลาทู
ปลาทูอยู่นี
โคตรชอบเลยอ่ะ เห็ด่ฟาง
อ้าว
ตักใส่ถ้วยนะคะ
อันนี้ก็คือทำตามแบบ
อยากกินอะไรก็ใส่อืม
คนชอบ
ไม่ใช่คนทำนะ คนถ่ายชอบ
เผ็ดใส่ปะ
แม่ครัวตอกไข่ทำอะไรอ่ะ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นก็ได้ไม่เป็นไร ถืออะไรในมืออ่ะ แปลกๆและ ทุกอย่างทุกเมนูเลยจริงๆ ไม่เยอะไปเนาะ
ไม่เยอะค่ะ
คอแห้ง ใส่แม็กกี้ลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาว ว้าว อือหือ
มันมันมีน้ำอีก
ตีให้ฟูอะคะ
ตีให้มันเข้ากันกับเครื่อง
อืม ตีตรงนี้ ตีตรงนี้
แล้วก็ใส่น้ำลงไป
ใส่น้ำลงไป โอ้
เราก็ตั้งตรงนี้ลงไป ก็ปิดฝา ฝาไม่ได้ล้างเลย
อ๋อ อารมณ์เหมือนนึ่งอะเนาะ
ปิดแล้วล่ะ ดูความรวดเร็ว
กับไข่ตุ๋นที่มีฟินมาก เหมือนว่าไปนั่งกินอยู่ที่ร้านอาหารเลยอะหม้อใหญ่มาก ว้าวว้าวว้าว น่าจะหก น้องทอง น้องทอง น่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะทำเองอะไรเอง
ค่ะ เย่แม่ครัวเก่งมาก เดี๋ยวเราจะไปกินกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย